แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลง จักจั่น
ไปเลย
อยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทพดา บนฟ้ายังกลุ่มใจ ส่งดาวประกายสดใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนปลีกดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ทุ่งแสงตะวัน25 ปีน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้ทุ่งแสงตะวันนะเหมาะมากเลยสำหรับจะออกอากาศในวันเด็ก เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักของเด็กคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงนะโมค่ะ เด็กหญิงนะโมเนี่ยนะคะเขาเติบโตมากับคุณพ่อซึ่งเป็นศิลปิน เป็นคนร่วมสร้างหรือว่าก่อตั้งคณะหมอลำหุ่นเด็กเทวดา ซึ่งใช้กระติบข้าวมาทำเป็นหุ่น เพื่อจะเชิดแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ น่ารักมากๆ คัดสรรเรื่องนี้มาถือเป็นการมอบของขวัญวันเด็กให้กับผู้ชมรายการทุ่งแสงตะวันด้วย อีกสักครู่พบกันค่ะ
มานะโมมาหาพ่อมา เฮ้ยอันนี้ตัวอะไร เฮ้
คือตายายแก่ชาวบ้าน
อ๋อตายายแก่ชาวบ้านเพราะว่าเป็นไง
ชีวิตในวัย 5 ขวบของนะโม
ทำไมเป็นชาวบ้านใส่ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เด็กหญิงกวิศราการุณเต็มไปด้วยความ
ข้าวของเล็กๆ
โอ้กระเล็กๆเนาะ
สนุกสนานเบิกบาน
ปากข้างล่างเนาะเห็นไหม
พ่อของนะโมปรีชาการุณหรือพ่อเสียง
ข้างล่าง โอ้นาง
มักจะชวนลูกทำอะไรอะไรที่ท้าทาย
พิบูลมังสาอุทัยเทวี
อุ้ยเยอะเลยเนาะ
จินตนาการอยู่เสมอ
ให้พ่อทำกี่ตัววันนี้แล้วหนูทำกี่ตัว
หนูอยากให้พ่อทำ10
แล้วหนูล่ะหนูทำกี่ตัว
หนูทำ2
2 ตัว
นโมเด็กหญิงวัย5 ขวบ
มีส่วนเป็นหัวเนี่ยหนูดูนี่ก่อนลูก
ชื่นชอบงานศิลปะ
บิดลงไปให้ทำเป็น
วันนี้จะเสกกระติบข้าวให้กลายเป็นของเล่นแสนถูกใจเพิ่มรสชาติในวันหยุดสุดสนุกค่ะ
หนูบิดตัวนี้ บิดที่พ่อ ทำให้ก่อนบิดลงไปอีกเดี๋ยวพ่อทำหน้าให้ตัวนี้เนาะก่อนอื่นทำยังไงทำปากก่อนปากข้างล่างเนาะเห็นไหมข้างล่าง หนูจะได้ปากแบบไหนเล็กใหญ่หนูบิดเอา เป็นอะไร เป็นหัวหรือยัง
ปาก
เป็นปากแล้วมันขยับได้ด้วยเนาะ อันนี้ผู้หญิงคนนี้สวยไหม
จะทำผู้หญิงคนสวยสุดเล
เหรออ๋อผู้หญิง
ย จะเอาทรงผมสีชมพูให้มัน
นี่ไงเรามีตรงนี้มาทำเป็นผมสีชมพู
ตรงนี้เหมือนบาร์บี้ที่หนูมีแหละ
อ๋อเหมือนตัว
มันจะห่างกัน
ครอบครัวของ
บาร์บี้
อย่างเงี้ย
นโมอยู่กลาง
เลยเนาะ
มันจะ
เมืองปักธงชัยนครราชสีมา
บิดไปบิดมาได้อะ
เหรอแล้วอันนี้เหมือนไหม
วันหยุดมาถึงก็จะเดินทางไกล
มันก็ ไม่ค่อยเหมือนได้เท่าไหร่
มาที่นาดูนจังหวัดมหาสารคาม
แล้วอย่างนี้โอเคไหมใช้ได้ไหม
เพราะว่า
หญิง
พ่อของนโมทำโครงการหมอลำหุ่นกับเด็กๆเยาวชนที่มหาสารคามมานานกว่า8
ได้หนึ่งตัวแล้วตรงนี้เนาะ
ปีแล้วค่ะ
ทางหู
นโมก็เลยตามพ่อมาที่นี่เป็นประจำ
กาวลงไปนิดนึง
จนมหาสารคามจะ
แล้วมันจะนิ่ม
นี่เดี๋ยวก็ใส่กาวมันก็จะนิ่มไงลูกโอเคไหมปากเล็กไหมผู้หญิงสวยปากเล็กหรือปากใหญ่
กลายเป็นบ้านหลังที่ 2อยู่แล้ว
ปากเล็ก
ปากเล็กเล็กเหมือนใคร หนูสวยไหม
หนูสวย
<laughs> เยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่ไหมพอยัง
พอแล้วค่ะพอ
พอแล้ว
เหมือนซาลามมา
ขอโชว์ฝีมือทำหุ่นนโมกับพ่อเซียงช่วยกันลงมือ
จริง เฮ้ยป้าเหมือนขี้หมาเลยอ่ะ เหมือนขี้หมาเลยอ่ะ
แต่ว่า ผงสีดำๆที่กลายเป็นอะไรที่เหนียวเหนียวนี้มันคืออะไรคะ
หนูขอจับหน่อย
หลายคนคงเริ่มเดากันแล้ว
ผงก็เป็นขี้ควายค่ะเอามาทำปั้นเป็นหูคิ้วปาก แก้ม แล้วก็จมูก ก็เอากาวกับขี้ควายมาผสมกัน มันก็จะเหนียวขึ้นแบบนี้ค่ะจะเหนียวนิ่มๆเราต้องทากาวก่อนค่ะและถึงจะเอามาแปะได้พอทากาวปุ๊บเอาไปแปะถ้ามันไม่สนิทก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้มันแห้ง
พี่จับไหมพี่จับ
หุ่นของนโมทำจากกระติบข้าวเหนียวหรือกล่องข้าวเหนียวที่ใช้ในครอบครัวคนอีสานทุกครัวเรือน แล้วก็ใช้ขี้ควายมาแต่งแต้มหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงรอลุ้นค่ะ
How do you do to อุ้ยทรงผมปิวด้วยงามอ่ะ เจ๋งอ่ะพ่อแต่มือ
มา
คนดีสร้างโมลูวีเดว
เลยเนาะทางนั้นเนาะ ซ่าอ่ะ
นี่เอลซ่า
หุ่นกระติบเสร็จแล้ว
ทำไมถึงเอลซ่าเพราะว่า
โลกแห่งจินตนาการเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ผมเอลซ่าสีนี้
แม่จ๋าหนูอยากไปเที่ยวอ่ะ
แล้วไปเที่ยวที่ไหนล่ะคะ
หนูอยากไปเที่ยวภูเขาน้ำตก
โอ้ภูเขาตรงนู้นหรือเปล่าตรงนู้น ไปไหม
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเราก็เดินทางกันเล
ไป
ย แต่เดินช้าๆนะ
ที่นี่คือโรงละครหมอลำหุ่นเพื่อชุมชนที่พ่อของนโมปลูกปั้นขึ้นมาร่วมกับชาวบ้าน
เรามากินแบบนี้เหรอนี่
เป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกฝนของคณะหมอลำหุ่นเด็กเทวดาและเด็กๆในชุมชนที่สนใจในวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน
ถ้าเราโรงเรียนนิติยม
พ่อพานโมมาที่นี่บ่อยๆนโมตัวน้อยจึงได้เรียนรู้หุ่นกระติบไปพร้อมๆกับพี่ๆ
ไปขี่กบดีกว่ากบตัวใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยอ่ะนี่เราไปว่ายน้ำตั้งแต่เรือแล้วนะ
มีกองเชียร์และช่างภาพส่วนตัวก็คือแม่ติ๊กของนโมนั่นเอง
What?
ไปดูหุ่นกระติบที่พี่ๆใช้ในการแสดงหมอลำหุ่นกันค่ะ
ละครหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดา มีเรื่อง องคุลิมานพญาแถนพญาคังคากค่ะ ตัวนี้ค่ะหนูชอบ เพราะว่ามันงามอ่ะ หนูชอบทรงผมสีนี้ชุดของมันก็สวย หนูอยากเชิดมากเลยค่ะ แต่พ่อหนูไม่อนุญาตเชิด เพราะว่าหนูยังเด็กอยู่ หนูเชิดเก่งมากเลยค่ะ หนูรู้วิธีขยับหุ่นอย่างนี้ และพี่ๆของหนูก็แสดงเป็นค่ะ
น้อยซ่อมก้อนเดี๋ยวเชฟเปิดไฟให้
ช่วงหัวค่ำเป็นช่วงเวลาที่โรงละครหุ่นมีชีวิตชีวาที่สุด ชาวบ้านมักจะมาพบปะกันที่นี่ มาชมลูกหลานฝึกซ้อมละครหุ่นกระติบข้าว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกวิศรา หนูจะ
พัฒนาการดีขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ
มาแนะนำเรื่องหมอลำหุ่นตัวอย่างเป็นวิธี
คืนนี้ฝึกซ้อมเรื่อง องคุลีมาน
ขอเสียงให้กับ
เรื่องอะไรคะ
ละครหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดาค่ะ
โมออกมาเลยลูกออกมาออกมา นอกเลย ออกมาเลย ต่อไป
ยืนอยู่ข้างหน้านั่นคือทานผู้ทรงศีลรัศมีสีงามผ่องใสพ่อปานแก
อง้คุลีมานนั้นเป็นมหาโจรไล่ฆ่าผู้คนแล้วก็ตัดนิ้วมาร้อยห้อยคอ
ว หยุดก่อนท่านองค์ทานธรรมนัส หยุดคอยเฮ้าประเดี๋ยวเดียวจะรีบไปไหนทัน
ด้วยเชื่อว่า เมื่อครบ 1,000 คน
คุริมานขอลองให้ยืนคล้องทาแหน่
จะสำเร็จเคล็ดวิชาสูงสุด
เฮ้านี่เมื่อยแท้ๆ
แต่เมื่อเจอพระพุทธเจ้า
เฮ้านี่เมื่อยแท้ๆ
รับฟังธรรม
แห้งหน่อยยางบ่
จึงคิดได้และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นเรื่องราวที่สอนให้ทำความดีละเว้นความชั่วผู้ชมและเด็กๆก็ได้รู้คติธรรมไปด้วยค่ะ
เจ้าจงเป็นพระภิกษุมาเถ
พี่มอสกับพี่โรสิให้น้องนโมช่วยด้วยก็ได้
ด
ไปเข้าไปหา
แลบลิ้น
พี่มอส
ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้นโมและพี่ๆได้เรียนรู้อีกเยอะเลยอีกสักครู่มาดูความมหัศจรรย์ของขี้ควายกันต่อค่ะ หุ่นกระติบข้าวที่บ้านหนองโนใต้อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามพิเศษไม่เหมือนใคร เป็นหุ่นฝีมือเด็กๆสร้างสรรค์จากกระติบข้าวแถมยังมีขี้ควายเป็นส่วนประกอบสำคัญ มองปราดเดียวรู้เลยว่าหุ่นอีสานขนานแท้ค่ะ
บ้านเรามีอะไรไหมมีปูนไหม ปูนไม่มีเนาะถ้าเราไม่มีปูนเราไม่มีดินเหนียวเราก็เอาขี้ควาย มาปั้นได้ยุ้งข้าวบางบ้านเขาก็ใช้ขี้ควายมาทาเวลาผ่านไปเป็น 50-60 ปียุ้งข้าวก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยแสดงว่าไอ้ขี้ควายเนี่ยมันมีความเหนียวและความทนทาน
ขี้ควายนั้นเป็นวัตถุดิบชั้นดีในชุมชน นอกจากใช้ตกแต่งหุ่นกระติบแล้วทำผนังได้ด้วยนะคะ แต่งแต้มลวดลายตามจินตนาการ หาง่ายและที่สำคัญช่วยป้องกันแมลง ทนทานมากๆด้วยค่ะ
สีน้ำตาล ผสมกับสีทอง
ก่อนจะใช้ต้องตากขี้ควายให้แห้งก่อนนะคะ พอแห้งดีแล้วรับรองว่าไม่มีกลิ่นแน่นอน ใส่ส่วนผสมก็คือดิน แป้งเปียก กาว หรือว่าจะใส่แกลบลงไปด้วยก็ได้ค่ะ
ตามัน
ช่วยกันคนละไม้คนละมือกว่าผนังจะสำเร็จก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ได้เห็นได้สัมผัสสื่อสารพูดคุยเกิดมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ตรงนี้เป็นเกสร
เช่นเดียวกับเด็กหญิงนโม
อ๋อนี่เป็นเกสรดอกไม้
ที่มีโอกาสได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
น้องนโมเนี่ยมาทำกิจกรรมกับตัวคณะหมอลำหุ่นเด็กเทวดาตั้งแต่อายุ2 ขวบเขาก็ได้ซึมซับเรื่องของวิถีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาหรือเรื่องของอาหาร หรือทักษะการใช้ชีวิตก็คืออยากจะพาลูกมาด้วยทุกครั้งเพื่อที่จะให้เขาได้ซึมซับก็คืออยากให้เขารู้รากตัวเองด้วยเหมือนกันถ้าเป็นส่วนที่อยู่ในตัวเมืองเองเนี้ยเราไม่มีพื้นที่ตรงเนี้ยให้เขาได้ทำงานได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการฝึกตัวเองด้วยครับผม
เด็กหญิงนโมค่อยๆเรียนรู้ เติบโต โดยมีครอบครัวเคียงข้างทุกย่างก้าวค่ะ
โอ้ ละนา ขยับขยับขยับซึมซับกันทีละน้อยกระดุกกระดิกกระดอยค่อยเรียนรู้กันทีละนิด สนุกสนานกับการปลุกเสกชีวิตใส่ความคิดให้กระติบข้าวเหนียว ขอต้อนรับ กับโลกแห่งจินตนาการ มีประสบการณ์มากมายไว้ให้เก็บเกี่ยว อยากชำนาญต้องฝึกฝนกันลูกเดียว ในรอยยิ้มและสีสัน มันจริงจังกันจริงเชียว เพราะนี่คือหนทางยึดเหนี่ยวภูมิปัญญาพื้นบ้านของฮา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 
ได้เห็นการเรียนรู้หลายมิตินโมเรียนรู้จากพ่อแล้วก็เด็กๆเรียนรู้จากพ่อเซียงด้วยนะคะเป็นการเรียนรู้ที่น่าชื่นใจหุ่นกระติบข้าวนี้ก็เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมแบบอีสานด้วยท้ายรายการพบกับคุณค่าแห่งการออมค่ะ
รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
สวัสดีจ้า ที่จังหวัดลำพูน จะพาไปรู้จักน้ำหมักจุลินทรีย์ ที่สร้างรายได้และช่วยให้เด็กๆ มีอาหารปลอดภัยกิน ไปดูกันเลย โรงเรียนบ้านแม่วาง ราชอุปถัมภ์มีฐานการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ วันนี้ทำน้ำหมักหน่อกล้วย
ปิดฝาให้สนิททิ้งไว้ 15 วัน แล้วก็จะได้น้ำหมักที่พร้อมใช้งานครับ
ใส่ห้องน้ำดับกลิ่นเหม็น และนำไปให้ไก่กิน รดรอบๆเล้าไก่ก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ไข่ไก่สดและน้ำหมักหยวกกล้วยนำไปจำหน่ายมีรายได้ นำไปฝากที่โรงเรียนธนาคาร นอกจากเงินแล้วเด็กๆยังได้ลงมือทำมีประสบการณ์ชีวิตระหว่างเรียนด้วย
ของเราขายได้ครับไปฝากที่โรงเรียนธนาคารนะครับนำไปต่อยอดครั้งต่อๆไปครับ
น้ำหมักหน่อกล้วยช่วยดูแลโรงเรียนและสร้างรายได้ พี่กุ๊กไก่ขอปรบมือให้กิจกรรมดีๆจ้า
การทำรายการเด็กทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กๆทำให้รู้สึกชื่นชมคนที่ให้โอกาสเด็กในการเรียนรู้วันนี้มาดูข่าวเรื่องนี้ค่ะ เด็กๆโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 75 คนจากหลายจังหวัดขึ้นเครื่องบินเที่ยวบินพิเศษในโครงการพาน้องท่องฟ้าตามรอยพ่อตอนพลังงานทดแทนสัมผัสเครื่องบิน Airbus A320 neo เป็นเครื่องบินประหยัดพลังงานค่ะเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาพลังงานเด็กๆได้เรียนรู้โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพื่อนำไปสานต่อในอนาคตค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะวันที่ 28 มกราคมนี้ทุ่งแสงตะวันสัญจรคอนเสิร์ต 25 ปีทุ่งแสงตะวันที่ไร่ปลูกลักจังหวัดราชบุรีรายละเอียดอยู่ในเพจทุ่งแสงตะวันใครสงสัยอะไรถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะจะมีเรื่องราวต่างๆรออยู่อีกมากมายวันนี้สวัสดีวันเด็กค่ะ